สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่ที่ช่องooOdengอีกเช่นเคยเนาะ เป็น ตอนบ่ายเนาะ ซึ่งว่า หลังจากเราไถไร่ไถนาแล้วเนาะเราก็
แล้วก็สิมาสิมาใส่กระปุกเนาะ
กะเกียมเนาะ กะเกียมเอาข้าวปลูกลงแส่เนาะเพื่อตกกล้าเนาะ ข้าวปลูกที่เราเอาลงแส่นี่
ไทยหน้ากับไทยแล้วเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวปลูกที่เราเอาลงแส่นี่เรา ก็มีหลายพันธุ์หลายสายพันธุ์เนาะ แนวพันธุ์ข้าวปลูกนี่ก็มีหลายเนาะ มีสามสี่อย่างแล้วเราลงแส่เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะทุกคน นี่มันสิเป็นข้าวเตี้ยแดงเนาะ ข้าวเตี้ยแดงที่ว่าเราเอาเสียเห็ดใช้ เห็ด พันธุ์มันเนาะพันธุ์ข้าวปลูกเนาะ เพราะว่าข้าวเตี้ยแดงมันสิได้เกี่ยวไวเนาะมันสิได้กินไวมันมันดอนะทุกคน มันสิสุกไวว่าง่ายๆกันเนาะ มันก็เลยต้องเอาตัวนี้ลงนำ เขาบ่ยากเนาะ เปลี่ยนกันกับอันหนูน้อยผิวดำพันแหละไปตักน้ำก็ได้ เมื่อยบ่หนูน้อยผิวดำ
อยากเว้า
ก่อนเฮาสิอันนั้นนี่เนาะเฮาต้อง เสือกเขารีบออกก่อนเนาะ จักเสียงเป็ดเสียงไก่เนาะ มันมากินข้าวนี่แหละเป็ดไก่ตัวเองดอก เฮาก็เอา เฮาก็เสือกเขารีบออกก่อนเพราะว่า ถ้าเฮาบ่เสือกเขารีบออกนี่เฮาไปหว่านเลยข้าวมันสิฟูนองอยู่เนาะ
อ้าว
นี่นั่งนี่นั่งนี่ เออ เขาเรียกแม่ เราต้องเสิร์ฟเขารีบออกก่อนเนาะ
บ่เข้าบ่เข้าเถอะ
เขาเสิร์ฟเจปิมหน่อยผิวดำ
ก็
จะบอกบอกยากหลายอืม เขากำลังเห็ดได้สอบหนึ่งเนาะซึ่งเป็น
ล้างมือให้แน่
ตัวที่ว่าเขาเสิร์ฟแล้วนี่จะเป็นข้าวอัน ข้าวเจ้าเนาะข้าว ข้าวเจ้ามะลิเนาะอันนี้เป็นข้าวเจ้ามะลิเนาะ จะกินหลายสายพันธุ์นะมันจึงแซ่บมันจึงหอมเนาะ แต่ว่าเขาเอาแต่พันธุ์เดียวเขาเขาเขาเอาแต่พันธุ์เดียวไป หว่านไปดำมันก็สิมันชุกเขาก็สิเอาบ่ทันนะทุกคนเขาต้องเห็ดแบบนี้ไปนะเพราะว่าคนเขาบ่หลายเนาะ เอาออกมันก็สบายเวลาไปหว่านมันก็สิมีแต่ข้าวตึงๆ นี่เนาะทุกคน มันเขารีบโบราณเนาะเขาก็สิเสได้ไว นี่จะเป็นแต่ไก่เนาะต้มชาๆเนี่ยเนาะ เราไปหว่านมันก็สิหว่านสบายเพราะว่าเขารีบมันก็สิบ่ฟูเต็มอยู่เนาะ ถ้าเราบ่เถอะผู้บางคนเขาเจ้าก็พัดเอาเนาะพัดเอาเขารีบออก เราเฮ็ดแบบนี้เราสิไวกว่าเราก็สิบ่เมื่อยปานใด พอได้ตักน้ำมาใส่มันก็บ่เมื่อยเท่าพัดเนาะ พัดมันได้พัดเทื่อละน้อยอันนี้เอาใส่หลายๆแล้วเนาะ แบบนี้แหละเนาะชาวไร่ชาวนา เมื่อถึงฤดูการทำไร่ทำนาเนาะ เคยได้ที่และกะเตรียมลง หาแนวข้าวปอกข้าวปลูกมาแช่แล้วเนาะ น้ำน้ำเดือดนะ ตักน้ำเนาะ ตักน้ำไปใส่บนข้าว
ไป
แล้วเขารีบออกก่อนเนาะ
ไปก่อน หนอ พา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 อ้าวอ้าวอ้าว
เห็นบ่ทุกคนเขารีบมันไหลออกเนาะ เอาถอกน้ำเสร็จแล้วมันไหลมันฟูขึ้นได้เขารีบ สบายมาก ศัลยกรรมอยู่บ่เดี๋ยวนี้
งาม
เป็นศัลยกรรมเด้อ
บ่เพ่งมึงว่าอัน อันนั้นน่ะกินกูเนาะแม่ลำเกียงกินกูเนี่ยนี่ดิ
เดี๋ยวจะ
อืม
คนบริเขาป่ากระดงที่มันเกี่ยงกินเอาลงเอาลงไปแส่สนามเนาะคืนหนึ่งแล้วเขาก็เอาขึ้นมา มา
คืนหนึ่ง
มาปะไว้ให้มันอันนั้นกันเนาะ มาปะไว้ไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเนาะแม่แม่นบ่
อืม
แล้วเขาก็เอาไป
ให้มันแตก
เอาไปมุกให้มันแตกเนาะไปม
บ่ได้มกแหุละ
กไว้บ่บ่ได้มุกนะ
บ่ มกตาม
แบบมันร้อนเนาะ
มกตามสิบ่
อืมเขาก็แบบมันร้อนในนี้เขาก็สิบ่ได้เอามุกใส่เฟืองเนาะเขาก็สิปะไว้โลดเนาะจะคืนหนึ่ง ผู้ใดมักยาวก็ปะไว้หลายๆคืนเนาะ สำหรับเฮานี่มันป่งสะพุดน้อยหนึ่งแล้วเฮาก็ พอเนาะเพราะว่ามันยาวหลายเฮาสิหว่านยากหั้นนะทุกคนอเมริกาบ่นี่ หรือว่าอินเดียจะเป็นหยัง
เป็นชื่อพิมพ์
ก็เรียกเป็นอินเดีย
บ่ เรียมันก็ต่างหาก
โอเคเนาะทุกคน หลังจากที่เฮาอันเสะเขาเราเขารีบออกเบิดเนาะเฮาก็สิเอาลงแส่เนาะ แส่คืนหนึ่งเนาะแล้วเฮาก็สิเอาขึ้นมาปะไว้คืนหนึ่งเนาะ อันนี้จะเป็น นี่เนาะ มีสี่สายพันธุ์เนาะที่เฮาจะเอาลงไปแส่แล้วก็เอาไปหว่านใส่ตะกร้าเนาะ อันนี้จะเป็นเบิ้งเฮาสิแกะให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อันนี้จะเป็นข้าว ข้าวเตี้ยแดงเนาะ นี่เนาะมันจะเป็นแบบนี้ข้าวเตี้ยแดงมันจะเป็นแบบนี้มีดมันเนาะ
เขายังใส่ เขายังใส่ เขายังใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเป็นแบบนี้เนาะเขาจะให้เบิ่งแต่ละสายพันธุ์เนาะ เขาก็บอกอยากเคยจืดมันได้ดอก ถามคุณแม่เขาก็เนาะ อันนี้มันจะเป็น
เขายังก็แม่น
เป็นข้าวเจ้ามะลิเนาะมิดมันจะเป็นแบบนี้นะนี่ทุกคนเห็นบ่ มันจะเป็นแบบนี้เนาะข้าวเจ้ามะลิ
เขายังใส่
เอาเด้อคันชามน่ะปิน
มันตัวนี้ได้ใช่ไหม
ทาซิโนสิบเอ็ด
เอออันนี้ก็จะเป็นถาซีนูสิบเอ็ดเนาะทุกคน
เฮ้ย
บางบ่อนเพิ่นก็สิเอิ้นคือเฮาเนาะเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
ทำทำ
มันก็มีสี่สายพันธุ์เนาะ ลงไปหว่านใส่ตะกร้าเนาะ
มึงเด้อนี่มันขาดเด้อนี่นี่บ่มัดขึ้นนี่ตัวนี้นี่
นี่ก็ข้าวทาซีนูเจ็ด
เจ็ด
มีมิดมันก็สิบ่คือกันเนาะแต่ละสายพันธุ์มันแตกต่างกันไปเนาะ เวลามันสุกมันก็สิสุกบ่ บ่พร้อมกันเนาะ มิดข้าวทาซีนูเจ็ดมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ นี่เนาะประมาณนี้ทุกคน เขาก็จะเอาลงไปแช่เลยเนาะแช่ไว้คืนหนึ่ง แล้วก็จะเอาขึ้นมาปะไว้จะคืนหนึ่งให้มันสะเด็ดน้ำ <laughs> จะเป็นคนประเทศใด
เป็นเป็นคน
หึ
ประเทศลาว
ประเทศลาว
บ่
เออ
จะเป็นลูกไผ่แหละ
เป็นลูกไม่ทำ
โนน้อยสีดำ
ฮะ
เป็นลูกไม่ทำ
ใช่ไหมเจ้า
อยู่อยู่กรุงเทพ
กรุงเทพบ่ หนักหลายเนาะ
ไปไป
เอาเสียแซ่บเลิกเนาะ
ไปไปคน มากันเลย
โอ้
ทนบังบังบ่าวไว้เลยทุกคน หากีตาร์ให้บ่าวให้ทุกคนเด้อ
เดี๋ยว โอ้ ยายาเฮ้ย ยาไอ้เฮ้ย เอาใส่ชอบเข่าดิชอบชอบเข่า
ไม่เห็น
เอาหามาไม่พิมพ์ เอา ไปหามาไม่มึงเห็นได้นี่นะ
แดง
เขาสิมัดก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าปีนั้นเขากะ เขาลืมสอบเข่าเนาะ เขาจิมัดให้มันติดกัน ปีนั้นเขาก็ทีมสอบเข่าสอบหนึ่งเนาะ
หาคนติดตาม
สอบหนึ่งเลย ปากพิมพ์ พิมพ์เฮย แต่เอาเตะตัวถิ่มลงน้ำมันนี่ได้ ลิ้นเลยจะลิ้นดัง มาเลยไหม
เอาสิตอนน้ำก่อน
อืมเอาสิมัดให้มันติดกันเนาะ ญาติจบเขามันไหลลงนะเขาสิหาบ่เห็นเนาะ มันหาเผื่อสิได้เด้
เอาตัวนี้ด้วยซะ มาแล้วบ่
มันให้มันติดกันแบบเวลาเขาลงมาเอามันก็สิสบายเนาะ ถ่ายชีวิตวิถีชีวิตแบบบ้านๆเนี่ยทุกคนตั้งแต่กะเขากะ
หากระต้นน้ำ
ตลกแน่เนาะ
เฮ้ย
มาแบกดูไอ้พิมพ์มาแบกดู
นี่
มาแบกดู
แบกไปดิ หัวแบกเลย แบกเลย
มึงมึงจะฟัง โอเคเนาะทุกคน มาเนี่ยเขาจะปิดคลิปคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเลยพี่น้อง
เขาเสียเอาเข่าลงมาแส่เนาะแส่ไว้จะคืนหนึ่งแล้วก็ เอาไว้คืนหนึ่งอีกเอาขึ้นไปไว้อยู่เทิงโคกนั่นแหละตักแดะ ผึ่งไว้อยู่เทิงโคกเนาะ ผึ่งใช้ชอบนี่แหละ สำหรับผู้ใดที่เลื่อนเข้ามาเห็นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาเนาะ ขอบและก็ขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามooOdengเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนว่าสิพากันเห็นเนี่ยสิพาไปเห็นยังแหน่นะทุกคนไว้เจอกันบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย